สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้มาที่ตลาดเกษตรที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ มาที่ร้านของคุณพี่น้ำหวานนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ที่ร้านนี้นะคะเขาจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็มาหยิบได้เลยค่ะ หยิบแล้วก็ชำระเงินนะคะ ก็จะมีป้ายอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่มีคนอยู่ร้านนะคะทุกคน เขาจะเป็นร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีเจ้าของร้านนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจก็เลือกนะคะ เลือก เลือกว่าอยากได้อะไรนะคะ แล้วก็แอดไลน์หาเจ้าของร้านนะคะ ว่าต้นไหนราคาเท่าไหร่สอบถามกันนะคะ แล้วก็โอนเงินตามป้ายที่เขาติดไว้นะคะ ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นอีกร้านที่ขายต้นไม้ราคาถูกมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แต่ละต้นเนี่ยสวยงามจริงๆค่ะ อย่างโชคเก้าชั้นนะคะ ร้านนี้เขาก็เริ่มต้นที่ราคา ห้าสิบบาทนะคะ ก่อนหน้านี้กิกกี้เคยมาซื้อต้นละ ยี่สิบบาทค่ะทุกคน ตอนนี้ต้นที่ถ้าเป็นต้นใหญ่นะคะ ตอนนี้ราคาอย่างกระถางนี้นะคะ ก็ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นโชคเก้าชั้นเขียวก็ราคาหลักร้อยค่ะ อย่างกระถางนี้นะคะ ก็ราคา ห้าร้อย บาทนะคะ กระถางนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนไซส์นี้นะคะ ก็ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะส่วนต้นนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าไซส์นี้นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าต้นประมาณนี้ก็ หนึ่งร้อย บาทค่ะส่วนเสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้นะคะ พี่เขาเปิดราคาที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นต้นแม่ค่ะส่วนออมชมพูก็ราคา แปดสิบ บาทนะคะ ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้ากลุ่มนี้นะคะ ก็ราคา ห้าสิบ บาททุกกระถางนะคะ ส่วนเสน่ห์จันดำค่ะ เสน่ห์จันดำนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นกระถางใหญ่ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีเสน่ห์จันแดงโบราณด้วยค่ะ กระถางนี้ สองร้อย บาทค่ะ เจ้าของร้านไม่อยู่นะคะ กิกกี้ก็เลยมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ดูกันค่ะ อย่างเช่นออมชมพูนะคะ กับออมเงินเนี่ย พี่เขาก็จะขายในราคาต้นใหญ่แบบนี้นะคะ ต้นใหญ่แบบนี้ อ่า ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ก่อนหน้านี้กิกกี้ก็ซื้อจากพี่เขาเนี่ยราคา สองร้อย บาท เพราะพี่เขาลดให้นะคะ แบบเอาไปตั้งกอโชว์ได้เลยนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยค่ะ เอาไปแยกได้นะคะ แต่น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ พี่เขาไม่ส่งออนไลน์นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่สนใจก็แวะมาที่ตลาดนะคะ ซึ่งร้านเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับร้านนกนะคะ อยู่ตรงข้ามกับร้านนก มีร้านเดียวในตลาดเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ อ่า ที่มีนกขาย ซึ่งร้านของพี่น้ำหวานเนี่ยก็จะอยู่ตรงกันข้ามกับร้านนกร้านปลาขายอยู่ทางทิศเหนือของตลาดนะคะ ราคาถูกมากๆเลยค่ะทุกคน มีว่านดอกทองด้วยนะคะ ว่านดอกทอง น่าจะประมาณกระถางละ สองร้อย บาทนะคะ ที่เขาติดป้ายไว้ แต่กิกกี้จะถ่ายภาพให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะให้เบอร์ไว้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถโทรถามพี่เขานะคะ อันนี้เป็นกลุ่มของโชคเก้าชั้น ส่วนบอนสีกลุ่มนี้นะคะ ก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไซส์ฟอร์มนี้ก็ประมาณ สองร้อย ไม่เกิน สามร้อย บาทค่ะ ถ้าเป็น เอ่อ กระบองเพชรนะคะ ก็ไซส์แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าไซส์นี้ ห้าสิบ บาทค่ะ กลุ่มนี้ก็ ห้าสิบ บาทนะคะ ทุกกระถาง ส่วนเสน่ห์จันทร์นะคะ ที่เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ก็ราคา เอ่อ สองร้อย บาทนะคะ ประกายดาว สองร้อย บาท ปลูกอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะ โอ้นี่กระถางใหญ่มากเลยค่ะทุกคน กระถางฟอร์มนี้นะคะ พี่เขาก็ขาย สองร้อย บาทค่ะทุกคน เยอะมากใหญ่อลังการร้านนี้ขอบอกเลยค่ะว่าขายถูกที่สุดนะคะ ถ้ากิกกี้มาที่ตลาดเกษตร กิกกี้จะแวะมาที่ร้านนี้เป็นร้านแรก แล้วก็จะอยู่ร้านนี้นะคะ ถ้าไซส์นี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน เป็นโชคเก้าชั้นด่างนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็ห้าร้อย ถ้าไซส์แบบสายแม่พันธุ์นะคะ สองพันห้าร้อยบาทค่ะ วันนี้นะคะ กิกกี้ก็มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีเจ้าของร้านนะคะ สนใจต้นไม้ต้นไหนก็จิบแล้วก็โทรหาพี่เขานะคะ แล้วก็โอนเงินได้เลยค่ะ เป็นร้านที่แบบว่า อ่า ไว้นี้ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ กิกกี้เคยถามพี่เขาว่าเคยมีต้นไม้หายหรือไม่ มีคนขโมยไหม เขาบอกว่ายังไม่เคยนะคะ ตั้งแต่เขาเปิดร้านมาได้ห้าปีนะคะ เปิดร้านมาได้ห้าปียังไม่เคยมีกรณีคนขโมยต้นไม้นะคะ จะมีวันนี้แหละค่ะที่กิกกี้จะหยิบต้นไม้ไปก่อน แล้วก็ จะโทรหาพี่เขานะคะว่า ราคา ต่อรองนะคะ เราสามารถต่อรองกันได้นะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ